วันนี้รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นตัวแทนของบริษัท FutureSynth Technologies ในการนำเสนอสิ่งของที่เรานำมาที่นี่ ช่วยอำนวยสร้างความสะดวกสบายให้แก่ผู้สูงอายุในที่นี้นะคะ ในส่วนของบริษัท FutureSynth Technologies ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีในด้านพลังงานใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยรวมจะวิจัยและพัฒนาการผลิต การขาย การลงทุน และการก่อสร้าง การดำเนินงานทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน บริษัทมุ่งเน้นการสร้างและดำเนินงานสถานีชาร์จสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า และการผลิตแผงโซลาร์เซลล์ โดยมุ่งหวังในการผลักดันการใช้เทคโนโลยีพลังงานใหม่ และการสร้างโครงสร้างพื้นฐานพลังงานใหม่ในระดับโลก นอกจากนี้ยังมีโซลูชันสำหรับการเก็บพลังงานที่มีประสิทธิภาพตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นในทั่วโลก และในทุกปีบริษัท FutureSynth Technologies จะมีวิธีการในการตอบแทนสังคม เช่น การปลูกต้นไม้ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การปกป้องมหาสมุทร และการช่วยเหลือบ้านพักคนชรา สถานสงเคราะห์เด็กและคนพิการ และยังมีโครงการต่างๆอีกมากมาย และในส่วนของทีมงานของเราในวันนี้ เรามาที่นี่ก็เพื่อแบ่งปันความรักความอบอุ่นและตอบแทนสังคมด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้บริษัทของเรายังมีกิจกรรมในการส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยใช้พลังงานธรรมชาติในเชิงรุก ถ้าหากท่านใดในที่นี้ที่สนใจจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับบริษัทของเรา เราก็จะมีการแนะแนวทางให้นะคะ เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติใช้จริง และเป็นการส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานสีเขียวมากขึ้น สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านในที่นี้มีสุขภาพที่ดีและทุกสิ่งทุกอย่างและขอให้ดำเนินชีวิตด้วยความสุขความเจริญรุ่งเรือง
ขอบคุณ FutureSynth Technologies ที่ทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นค่ะ